ราชันฟุตบอลไทยขอเสนอ สรุปข่าวฟุตบอลไทย เริ่มต้นกันที่ อันดับโลกล่าสุดไทย หลังบุกเสมอจีนฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือก เปิดคะแนนที่ช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การนำทีมมาซาทาดะอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวญี่ปุ่น จะหลังบุกเสมอแข้งแดนมังกรทีมชาติจีน ที่มีบรังโกอีวานโควิดเทรนเนอร์ชาวโครเอเชียกุมบังเหียน 1-1 ในศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือก ทั้งนี้ช้างศึกทีมชาติไทยบุกไปเสมอแข้งแดนมังกรทีมชาติจีนถึงถิ่น แบบน่าชนะจะได้บวก 1.58 แต้มมีเพิ่มเป็น 1,210.51 คะแนนอยู่ที่ 101 โลกเท่าเดิม หลังโคโวโซทีมอันดับ 102 ที่มี 1,205.85 คะแนน มีโปรแกรมแข่งนัดต่อไปในวันที่ 6 กันยายนกับโรมาเนียโนเลย สำหรับช้างศึกทีมชาติไทยจะกลับมาเล่นที่สนามราชมังคลากีฬาสถานในวันอังคารที่ 11 มิถุนายนนี้ ด้วยการเปิดบ้านรับมือทีมชาติสิงคโปร์ที่ตกรอบไปแล้วเวลา 19:30 น.ไทยรัฐทีวีช่อง 32 ถ่ายทอดสดเช่นเคยส่วนทีมชาติจีน จะบุกไปเยือนทีมชาติเกาหลีใต้ในวันเดียวกันเวลา 18 นาฬิกา ข่าวต่อมาคอนซาโดเลซัปโปโรร่วมยินดีเช็คสุภโชค หลังจากที่สุภโชคสารชาติดาวเตะทีมชาติไทยมีชื่อบนสกอร์ดหลังเป็นคนโหม่งให้ทีมขึ้นนำ 1-0 ก่อนจบลงด้วยผลเสมอกับจีน 1-1 ในศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 กลุ่ม C นัดที่ 5 เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมา ล่าสุดสโมสรฮอกไกโดคอนซาโดเลซัปโปโรทีมในศึกเจลีกประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นต้นสังกัดของแนวรุกวัย 26 ปี ออกมาโพสต์แสดงความยินดีในทวิตเตอร์ของสโมสร หลังเจ้าเช็คที่ทำงานอย่างหนักมาโดยตลอดกับทั้งสโมสรและทีมชาติ สามารถทำประตูให้กับทีมชาติไทยได้ถึงแม้จะจบลงด้วยผลเสมอกับจีนก็ตาม ขณะเดียวกันพ่อค้าแข้งชาวจังหวัดศรีสะเกษยังออกมาโพสต์ข้อความสั้นๆ ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวถึงเป้าหมายในเกมนัดสุดท้ายของกลุ่ม C ด้วยว่า เหลืออีกหนึ่งเกมในบ้านให้เราได้สู้และผมเชื่อว่าเราทำมันได้ลุย ทั้งนี้สุภโชคสารชาติก้าวขึ้นมาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรกในปี 2017 ยุคการคุมทีมของมิโลวาน รายวัฒน์จนถึงปัจจุบันในยุคของมาซาทาดะอิชิอิทางด้านเจ้าเช็ครับใช้ทัพช้างศึกไปแล้ว 35 นัดทุกรายการยิงไป 9 ประตูกับ 7 แอสซิสต์ ข่าวต่อมาอิชิอิทำสถิติออกสตาร์ทคุมทีมชาติไทยแย่สุดรอบ 1 ทศวรรษ มาซาทาดะอิชิอิกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่ก้าวเข้ามาเซ็นสัญญาคุมทัพช้างศึกครั้งแรกในวันที่ 12 ธันวาคม 2566 จนถึงปัจจุบันเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นคุมทีมชาติไทยไปแล้ว 8 นัดผลงานปรากฏว่าชนะ 1 เสมอ 4 แพ้ 3 ยิง 5 ประตูเสีย 12 ประตูโดยเกมล่าสุดคือการไปเยือนเสมอจีน 1-1 ศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 กลุ่ม C นัดที่ 5 วันพฤหัสบดีที่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมา จากสถิติคุมทีมของเซนเซอิชิอิ หากไปเทียบกับเหล่ากุนซือทีมชาติไทย ในรอบกว่า1ทศวรรษไม่น่าเชื่อว่ากลายเป็นอิชิอิมีสถิติเริ่มต้น 8 เกมได้ไม่ดีนัก หลังชนะคู่แข่งเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแต่สิ่งที่อิชิอิ ต้องเจอคือการพาทัพช้างศึกดวลคู่แข่งที่เหนือกว่าเกือบทั้งหมดใน 8 เกมที่ผ่านมา ผลงานออกสตาร์ท 8 นัดแรกของเฮดโค้ชทีมชาติไทย รอบ 10 ปีมีดังนี้ ปี 2013 โค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง ชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 1 ปี 2017 มิโลงานรายวัฒน์ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 4 ปี 2019 โค้ชโต่ยศิริศักดิ์ยอดญาติไทย ขัดรัดทัพชั่วคราว 7 นัด ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 4 ปี 2019 อากิระนิชิโนะชนะ 2 เสมอ 5 แพ้ 1 ปี 2021 มาโน่โพลกิ้ง ชนะ 6 เสมอ 2 ไม่แพ้ใคร ขณะที่ผลงานของมาซาทาดะอิชิอิใน 8 เกมที่ผ่านมาชนะ 1 เสมอ 4 แพ้ 3 ประกอบด้วยแพ้ญี่ปุ่น 0-5 ชนะคีร์กิสถาน 2-0 เสมอโอมาน 0-0 เสมอซาอุดีอาระเบีย 0-0 แพ้อุซเบกิสถาน 1-2 เสมอเกาหลีใต้ 1-1 แพ้เกาหลีใต้ 0-3 และเสมอจีน 1-1 ข่าวต่อมาซิโก้เกียรติศักดิ์ลุ้นทีมชาติไทย เกมเจ้าจีน ออกความเห็นเอามุ้ยลงมาบอมหน่อยไหม ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกองหน้าทีมชาติไทย โพสต์คลิประหว่างลุ้นฟุตบอลเกมระหว่างทีมชาติไทย กับทีมชาติจีน ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 ที่เสมอกันไป 1-1 ทีมช้างศึกบุกไปเสมอกับทีมชาติจีน 1-1 ที่เซินหยางโอลิมปิกสเตเดียม ยังต้องลุ้นในการเข้ารอบต่อไปในนัดสุดท้ายที่จะพบกับสิงคโปร์ในวันที่ 11 มิถุนายน ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน โดยซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกองหน้าและกุนซือทีมชาติไทย ได้โพสต์คลิประหว่างร่วมลุ้นร่วมเชียร์แข้งรุ่นน้อง และมีบางช่วงบางตอนที่กุนซือวัย 50 ปีลุ้นว่าจะมีการเปลี่ยนตัวแข้งจอมเก่าอย่างมุ้ยธีรศิลป์แดงดาลงมาหรือไม่ โดยได้พูดในคลิปดังกล่าวว่า เอามุ้ยลงมาบอมซะหน่อยไหม อีกสัก4 นาทีด้วย นอกจากนี้ซิโก้เกียรติศักดิ์ยังได้โพสต์ IG Story ให้กำลังใจแข้งช้างศึก พร้อมข้อความระบุว่า อีกนัดเดียวใส่ให้สุด เป็นกำลังใจให้ทุกๆคน ข่าวต่อมาคิมโดฮุนลั่นทีมชาติเกาหลีใต้ เอาจริงเน้น ชนะเกมสุดท้าย กู้วิกฤตศรัทธา คิมโดฮุนเผยว่าเราจะยังคงเน้นการวางตำแหน่งความสมดุล และรูปแบบเกมให้กับนักเตะทุกคน ผมจะให้ความสำคัญกับการวางตำแหน่งมากขึ้นด้วย ผมจะมุ่งเน้นไปที่ชัยชนะมีเป้าหมายสุดท้ายเหลือเพื่อเข้าสู่โถที่ 1 ในฟุตบอลโลกรอบที่ 3 เนื่องจากเป็นเกมต่อหน้าแฟนๆในบ้านทีม จึงมีเจตจำนงที่จะเอาชนะ สิ่งสำคัญคือต้องเล่นเกมของเรา โดยไม่คำนึงถึงเกมอื่นฟุตบอลเกาหลีใต้ มันกำลังวิกฤต ผู้เล่นควรใช้มันเป็นโอกาสและแสดงความสามารถออกมา และผมจะมุ่งเน้นไปที่การเล่นเกม ตามที่เราเตรียมไว้โดยไม่ต้องตระหนักถึงคู่ต่อสู้ ข่าวต่อมาบรังโกอีวานโควิดรักษาสถิติส่วนตัวต่อ ฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียทีมชาติจีน เปิดบ้านเสมอทีมชาติไทย 1-1 ทำให้ยังต้องไปลุ้นกันในเกมสุดท้ายสำหรับโอกาสเข้ารอบในวันที่ 11 มิถุนายน 2567 โดยสถานการณ์ของกลุ่มนี้เกาหลีใต้ 13 คะแนนผ่านเข้ารอบเป็นที่เรียบร้อย จีน 8 คะแนน ไทย 5 คะแนน และสิงคโปร์ 1 คะแนน ทีมชาติจีนภายใต้การคุมทัพของรังโก อีวานโควิชกุนซือวัย 69 ปีชาวโครเอเชียที่เกือบแย่คาบ้านหลังโดน ทีมชาติไทย ยิงประตูขึ้นนำไปก่อนแต่สุดท้ายสามารถแก้ตัวไล่ตีเสมอได้ในช่วงครึ่งหลัง ทำให้สถิติของรังโก อีวานโควิชในการคุมทัพพบกับทีมจากอาเซียน ทั้งการคุมอิหร่าน โอมาน จีนไม่เคยปราชัยแม้แต่เกมเดียว 10 เกมชนะ 7 เสมอ 3 ข่าวต่อมาฉลามชลประกาศแยกทางชนินแซ่เอียหลังหมดสัญญากับสโมสร ชลบุรี FC ประกาศแยกทางชนินแซ่เอียผู้รักษาประตูมากประสบการณ์ที่หมดสัญญากับทีมหลังสิ้นสุดฤดูกาล 2023-24 สโมสรบุรี FC ประกาศปล่อยตัวชนินแซ่เอียผู้รักษาประตูมากประสบการณ์ที่หมดสัญญาหลังจบฤดูกาล 2023-24 พร้อมกล่าวขอบคุณในความทุ่มเทและความมุ่งมั่นที่มีให้กับสโมสร รวมถึงแฟนบอลมาอย่างยาวนาน ทั้งนี้สโมสรอวยพรให้เจ้าตัวโชคดีกับเส้นทางการค้าแข้งในอนาคตต่อไป สำหรับชนินแซ่เอียถือเป็นอีกหนึ่งผลผลิตจากโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาก่อนถูกดึงขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของชลบุรี FC โดยลงเฝ้าให้กับสโมสรไปทั้งสิ้น 173 นัด พร้อมทำสถิติ 45 คลีนชีต ข่าวสุดท้ายกุนซือทีมชาติจีนยอมรับนักเตะกดดันชมทีมชาติไทยเก่งขึ้น รังโกอีวานโควิชกุนซือทีมชาติจีนให้สัมภาษณ์หลังเกมเสมอไทยว่าต้องขอโทษกับผลการแข่งขันที่ออกมาก่อนอื่น ต้องขอบคุณแฟนๆที่มาร่วมให้กำลังใจสร้างบรรยากาศการแข่งขันที่ดีสำหรับผู้เล่นทุกคนและให้การสนับสนุนพวกเขาน่าเสียดายที่เราไม่ชนะ ทีมชาติไทยเองก็เก่งขึ้นมากแต่ความกดดันของนักเตะเราอาจจะค่อนข้างสูง ซึ่งทำให้ไม่สามารถเอาชนะความกดดันได้ขณะเดียวกันนักเตะของเราพร้อมทุ่มเทเต็มที่ที่จะเล่นกับเกาหลีใต้ต่อไปอย่างเต็มกำลัง นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ